สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ไม่ FC เก่าด้วยจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้า แนวทางลาวพัฒนาเป็นแนวทางของวันจันทร์วันที่6จะเดือน1 2568จ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าเลยก็ตามเคยจ้า สำหรับผลลาวพัฒนาของวันที่3ที่ผ่านมาจ้าวันศุกร์จ้า ลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวให้ไปที่เด่น9วิ่งลูดจ้าสำหรับผลจะ6ตัวคือ4 7 2 2 5 6จ้า สำหรับแนวทางของเรานี่ผ่านไปทางบนทางล่างเลยเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าโอ้โหมาตัวเดิมเนาะ ตัวออกมีเยอะแยะบอกมาเราจะมาตัวเดิมสำหรับ22นี่คืองวดก่อนวันที่30มาล่างชุด6ตัวเนาะวันนี้มาออกวันที่3มาออกล่างสุด4ตัว สำหรับ56บนวันที่30ออก65จ้ะ265 3ตัวบนคือ265เนาะสำหรับวันที่30วันที่3เดือน1บนออก256สลับตำแหน่งนิดเดียวจะหากับ6นี่คือ โอ้โหอยู่บนเนาะโอ้โหแนวทางพลาดกับโบเจ็บใจถอ แนวทางออกตัวเดิมเนาะจ้ะ เอาตัวเดิมมาออกโอ้โหเจ็บใจคักสำหรับวันที่6วันจันทร์มื้อนี้ตามกันต่อรุ่นกันต่อจากกับแนวทางลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวนะจ๊ะมื้อนี้ขอไปไว้นิดหนึ่งเนาะตอนนี้แอดจอยทำแนวทางคือมีอยู่หาแนวทาง6แนวทางกันเลยทีเดียวค่ะ ว่ากันเนาะลาวพัฒนาแอดจอยลงให้2สูตรจ้า มัดลูอาสูตรเดิมสูตรลักเด่นวิ่งรูด2ตัว แล้วก็สูตรเม็ดเดียวจ้าเม็ดเดียวคือเด่นวิ่งรูดตัวเดียวฟันไปตัวเดียวจะจับให้เป็นแนวทาง8คู่จะสำหรับเม็ดเดียวลงให้2สูตรตามมักถ้าชอบกะเปรียบเทียบพิจารณากันอีกที่หนึ่งหลักการเอาจ้า ตามลุ้นกันต่อจ้าวันนี้ให้ไปที่เด่น8วิ่งรูดจะสำหรับลาวเม็ดเดียวจับคู่เด่น8วิ่งรูด8มีตามนี้เลย89 80 81 82 83เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนจ้า สำหรับลาวพัฒวันที่3เนาะวันที่3นี่ แนวทางวันที่6เนาะจ้ะขอโทษขออภัยหลายๆวันที่6วันจันทร์มื้อนี้ สายหุ้นถ้ามักถ้าชอบก็สามารถเข้าไปรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะมื้อนี้วันที่6นี่คือมีแนวทางหุ้นนิเคอีรอบปกติเนาะจ้ะสำหรับนิเคอีรอบปกตินี่คือ ช่วงปีใหม่ถือว่าหยุดไปหลายวันเลยเนาะตั้งแต่วันที่31เดือน 31เดือนที่แล้วจะเดือน12โอ้โหมาออกวันที่6วันแรกจ้ะถ้ามักถ้าชอบสายหุ้นเนาะสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยจ้ะ สำหรับตัวเน้นจ้า เม็ดเดียวลาววันนี้ขอเน้นไปที่81 82 84 86จ้ะ สำหรับแนวทางของแอดจอยให้ เลขล่างนี่คือสามารถนำไปเป็นแนวทางได้ทั้งล่าง6ตัวแล้วก็ล่างสุด4ตัวจ้ะแต่ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้อง FC แต่ละพื้นที่เนาะจ้ะอันนี้อาจสิแตกต่างกันไปบ่ว่ากันเนาะ ฝากนำไปเปรียบเทียบแล้วก็พิจารณากันอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้ะมื้อนี้ก็คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันเนาะจ้ะจังใดก็รับชมไว้เป็นแนวทางจ้ะเผื่อมีตัวมักตัวชอบก็คอยตามจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า